ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการซื้อสินค้ามือสอง ซื้อยังไงนะคะ มีคนคอมเมนต์ถามมาเยอะมาก ว่าพี่หาเครื่องยังไง ซื้อจากไหน ร้านไหนอะไรอย่างเงี้ย จริงๆคือถ้าเราจะบอกร้านมันก็ไม่ได้มีเครื่องตายตัวนะคะ ว่าเครื่องนั้นมันจะมาตรงกับความต้องการของทุกคนที่ดูคลิปนี้ไหม อันดับแรกคือเปิดมาก็จะเห็นหน้าจอ Facebook แบบนี้นะคะ เราจะมาเฉลยเลยว่าเราซื้อเครื่องจากที่ไหนนะคะ ก็คือ Marketplace นะคะของ Facebook นะคะ กดเข้ามาตรงนี้เนาะ ตรงนี้สามารถที่จะซื้อและขายได้เลย เห็นไหมเปิดมาก็จะมี Samsung Galaxy Note 10 Plus ขายเลยเนาะ ถ้าใครที่แบบว่าคอมเมนต์นะคะ อยากให้มาดูคลิปนี้มากเนาะ ไม่อยากให้โดนหลอก แล้วก็อยากให้ได้ของที่ดี แต่จริงๆ คือเคยทำคลิปไปแล้วแหละ แต่คลิปนั้นรู้สึกว่าไม่ค่อยมีคุณภาพ ไม่ค่อยมีคนดูเท่าไหร่นะ เราก็จะมาทำคลิปใหม่เลยว่าหาซื้อ MacBook iPad iPhone มือ 2 Samsung มือ 2 จากที่ไหนนะคะ ก็จะนี่เลยเนาะ Marketplace ในแอป Facebook นะคะ ใครที่อยู่แบบพื้นที่ไหนมันก็จะมีคนลงขาย แต่ส่วนมากจะเป็นในตามตัวเมืองเนาะ ถ้าต่างจังหวัด ถ้ากรุงเทพคือไม่มีปัญหา หาซื้อในนี้ได้เลยนะคะ วิธีการหาก็คือ ค้นหาค่ะ สิ่งที่เราต้องการ สมมุติเราอยากได้แบบว่า Note 10 Plus ค่ะ เราก็พิมพ์เข้าไปเลยเนาะ แล้วเครื่องที่แบบว่ามันโอเคโอเค มันก็จะขึ้นมาแรกๆอยู่แล้ว เพราะว่ามันมีคนคลิก มีคนแบบให้ความสนใจเยอะ บางอันที่เห็นอย่างเงี้ยคือมิจฉาชีพเนาะ บางอันก็แบบทักไปก็เงียบ ไม่ได้ตั้งใจที่จะขายนะคะต้องบอกก่อนว่าพอเราหาเครื่องอย่างเงี้ย เราต้องนัดรับเท่านั้นนะ ไม่แบบว่าโอนเงินก่อนเนาะ ถ้าโอนเงินก็ต่อเมื่อแบบว่าเรียกแกร็บมารับอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าให้เขาอะค่ะส่งแกร็บมาแล้วก็เก็บเงินปลายทางอะไรประมาณนี้นะคะ เน้นว่าเราต้องนัดรับนะคะ สมมุติเราจะซื้อ Galaxy Note 10 Plus เนี่ย อย่างเครื่องเนี้ยขาย 5,000 นี่ก็ยังทะแม่งทะแม่งอยู่เนาะ รับประกัน 6 เดือนอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีใครมารับประกันสินค้ามือสองถึง 6 เดือน แล้วก็สภาพครบกล่อง แต่ไม่แน่นะเขาอาจจะขายจริงๆนะคะ เนี่ยเห็นไหม เครื่องสวยมาก พออ่านอย่างเงี้ยมันก็ดูเขาให้รายละเอียดครบดีนะ ก็ดูว่าเขาอยู่ใกล้เราไหม ดูในแผนที่ก็มี เนี่ยเหมือนวงมันจะขึ้นอยู่แถวสาทรอะไรเงี้ย ก็ลองทักไปสอบถามได้ประมาณว่า เครื่องมีตำหนิไหมคะ ใช้งานปกติทุกอย่างไหม เคยแบบเปลี่ยนแบต เปลี่ยนจอ เปลี่ยนอะไรมาไหม ถ้าเป็น iPhone มันจะง่ายเนาะ เปลี่ยนจอก็ไม่มี True Tone ไม่มี Face ID เปลี่ยนแบตก็ไม่ขึ้นสุขภาพแบตอะไรเงี้ย อารมณ์อะไหล่แท้ไม่แท้ iPhone ก็ส่วนมาก iPhone ก็จะบอก แต่ทีนี้เราก็ต้องไปศึกษาการดูข้อมูลนะคะ เอาเองใน YouTube เนาะ เพราะว่าเราจะไม่ได้มาบอกนะ เราไม่ได้ชำนาญมาก แต่เราเป็นคนที่แบบ เรามีแหล่งหาเครื่องมาแนะนำค่ะ แล้วก็เราหาเครื่องในเนี้ยเก่งมาก อย่างคนเนี้ย วันนั้นก็เกือบจะซื้อนะ เหมือนอยู่แถวนนทบุรี อยู่ดีๆเขาก็บอกคนส่งไม่ว่างอะไรเงี้ย เนี่ยก็เครื่องสวยเห็นไหมคะ อ่านแบบว่า พยายามซื้อของคนที่เขาลงแบบครบๆนะคะ อย่างเช่นแบบตำหนิเครื่องสภาพเครื่อง ข้างในใช้งานปกติไหม มีอุปกรณ์อะไรให้บ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าซื้อตามร้านที่เป็นตู้กระจกที่เขาลงขายแบบเนี้ยเขาก็จะมีประกันให้เป็น 30 วันเลยนะ แต่ถ้าจะให้ดีแนะนำให้ซื้อแบบเจ้าของขายเองเนาะ เพราะพวกนั้นจะเป็นคนที่แบบเขาใช้รุ่นนั้นจริงๆ แล้วเขาก็ถึงเวลาที่จะปลดระวางจริงๆนะคะ เราก็จะได้เครื่องที่แบบดั้งเดิมมาเลยนะ ที่เขาแบบที่เราชอบได้มาค่ะ อุปกรณ์ครบกล่องแบบ rare item แบบทุกอย่างให้มาครบๆเลยเนาะ ก็จะเป็นแบบประมาณนี้เลยเนาะ จริงๆ ถ้ามันขึ้นมาประมาณเนี้ย เครื่องก็จะไม่ค่อยเยอะมาก เนี่ย อันเนี้ยดูออกเลยว่าเป็นเจ้าของขายเองนะคะ อุปกรณ์ครบชุด จอร้าว เห็นไหม <laughs> จอร้าวอะไรเงี้ย ถ้าเป็นตำหนิเงี้ย เราก็ไม่ต้องเอาให้มันเสียเวลาหรอกค่ะ ขี้เกียจเอามาซ่อมอะไรเงี้ย มีทุกรุ่นเลยนะคะ อันนี้ที่ถ่ายตามนี้ก็จะเป็นพวกร้านตู้กระจกนะ แต่เน้นเลยนะว่าให้นัดรับให้หาในนี้ให้หาที่แบบว่าเจ้าของขายเองอะไรเงี้ย บางคนเขาก็จะแจ้งเลยเครื่องผู้หญิงใช้นะคะ ต้องการเปลี่ยนรุ่นอะไรเงี้ยค่ะ พยายามแบบเรื่องสเปคเรื่องอะไรให้ดูใน YouTube เนาะว่าเราต้องเช็คอะไรบ้างนะคะ ซัมซุงมันจะมีให้เช็คหมดเลยเนาะ รู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดจะกดดอกจันสี่เหลี่ยมศูนย์ดอกจันสี่เหลี่ยม มันก็จะขึ้นหน้าให้เราเช็คแบบนี้ค่ะ เนี่ยเราก็จะเช็คได้ทุกสิ่งทุกอย่าง อันนี้ดูใน YouTube ก็ได้เนาะ ถ้าเป็น Samsung นะคะ Samsung ไม่มีอะไรมาก นอกจากพวกฝาหลังมันจะกาวเสื่อมมันก็จะหลุด แล้วก็พวกฝาหลังปลอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แก้ปัญหาได้ไปติดในร้านได้นะ พวกนี้มันเป็นประกอบง่ายๆเนาะ ส่วน iPhone แน่นอนว่าฝั่ง iPhone มันจะมีให้เรารีเช็คหมดเลย ถ้าพวก MacBook นี่ก็จะเป็นรอบชาร์จ ก็ต้องดูเกี่ยวกับว่ารอบชาร์จแบตเตอรี่กี่รอบ สถานะแบตเตอรี่ยังปกติอยู่ไหมอะไรเงี้ย จอชมพูจอ burn ไหม ปุ่มกดใช้ได้ทุกปุ่มไหม แต่เราที่เน้นๆก็คือรอบขอบเครื่องต้องสวยด้วยที่เราต้องซื้อนะ ถ้ามีตำหนิเราไม่เอาเรารู้สึกไม่ค่อยสบายใจนะ มีนิดนึงรับได้เอานะคะ แต่พยายามดูที่แบบไม่ค่อยมีตำหนิแล้วก็จอสวยลำโพงไม่แตกอะไรอย่างเงี้ย จอแท้นะคะ มีหลายคนเม้นต์มาจริงๆนะ ถึงขั้นแบบหาร้านให้หน่อยอะไรเงี้ย มันหาร้านหาให้ได้ เรามีร้านที่เขาไว้ใจต่อให้คุณโอนเงินแล้วเขาก็ส่งแน่นอนอะไรเงี้ย แต่เราจะบอกไม่ได้เลยว่าเขามีของแบบเดี๋ยวนั้นไหมอะไรเงี้ย เดี๋ยวลองค้นหาฝั่ง iPhone อย่างเช่น iPhone 8 Plus อย่างเงี้ย เนี่ยนะคะ เครื่องนี้สวยมาก แปลกใจว่าทำไมขายไม่ออก เราเคยทักไปแล้วแต่ว่าเราได้ Samsung มาก่อนเนาะ เห็นไหมคะ มีขายเยอะแยะเลย ก็เน้นแค่ว่า เขานัดรับเราได้ไหม เขาแบบนัดเจอเราได้ไหม แล้วก็ สามารถเช็คของเอาไม่เอาค่อยว่ากันอีกทีอะไรเงี้ยได้ไหม แค่นั้นก็คือ ความสบายใจแล้วค่ะ ทางที่ดีคือควรไปดูของก่อนเนาะ ถ้าไม่ถูกใจเนี่ยอยากให้ปฏิเสธไป ให้ค่อยๆหานะคะ บางทีเราต้องดูลึกๆว่า มีตำหนิอะไรไหมพอไปถึงอะอย่าง8พัทขึ้นไปมันจะมี จอ two-tone เนาะ ถ้ารุ่นไหนไม่มี two-tone แสดงว่าอาจจะเปลี่ยนจอมาอะไรเงี้ย อย่างพวกสุขภาพแบตเนี่ยเราจะเช็คไม่ค่อยได้นะคะว่าแบตแท้แบตปลอม เพราะว่า มันจะขึ้นสุขภาพแบตแทบจะทุกอันเลยอันนี้สวยมาก อย่างร้านนี้นะคะ เชื่อถือได้เนาะ ร้านเขาอยู่ลาดพร้าว122ชื่อร้าน Big Apple เราซื้อเครื่องกับเขาหลายเครื่องละ ตั้งแต่ 14 Pro Max อะไรพวกนั้นนะคะ เนี่ยอยู่แถวเนี้ย อยู่แถวลาดพร้าวก็ดี หรือแถวกรุงเทพ แถวนนทบุรี เฟียสโฟนอะไรเงี้ย ก็ดีหมดค่ะ มันจะมีเครื่องขายเยอะ เนี่ย8พัทเครื่องสวยมาก สภาพ 95%เนี่ย อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้เนาะ สุขภาพแบต 100 อุปกรณ์ครบกล่องขาดหูฟังแน่นอนว่า หูฟังไม่ค่อยมีหรอก พวกสายชาร์จเนี่ยบางทีก็อาจจะได้ของเทียบบ้างแท้บ้างนะคะ แล้วแต่ดวงเนาะ มันเช็คยาก มันไม่เหมือนตัว iPhone นะคะ บางทีร้านอย่างเงี้ยเขาก็ยังดูไม่เป็นเลย เขาอาจจะให้สายปลอมมาด้วยซ้ำนะคะ อันนี้นัดรับได้เลยอยู่ที่ลาดพร้าว122อย่างเงี้ย ให้หาบริเวณ area ที่เราอยู่นะคะ เราก็จะได้เครื่องแบบดีๆสวยๆนี่เราดูเลยว่าเรารับได้ไหมมีตำหนิเนี่ยมีรอยขอบกล้องเล็กน้อยรอยขอบเครื่องเล็กน้อยเนี่ยใส่เคสก็จบเนี่ยดูแฟลชดูงานประกอบเนี่ยอันนี้คือของแบบเดิมๆแน่นอน ไม่ใช่เครื่อง refurbish นะคะ ดูโมเดลว่ามันขึ้นต้นด้วยตัว M ก็คือ ไม่เคยผ่านการซ่อมอะไรเงี้ย ถ้าขึ้นต้นด้วยตัว N อาจจะเป็นเครื่องที่แบบ เขาเคยเคลมมานะคะ ถ้าเป็นโมเดล LL อะไรเงี้ยอาจจะเป็น refurbish ก็ให้ไปศึกษาหาข้อมูลดูนะคะ iPad ก็ จะมีในเรื่องของจอขอบจอ burn จอชมพู จอ bright อะไรเงี้ย iPad เช็คยากเนาะเพราะว่าไม่ขึ้นรอบชาร์จ แล้วก็ ไม่มีสุขภาพแบตแต่ iPad ส่วนมากไม่ค่อยเจอปัญหานะคะ เหมือนมันทำมาเพื่อใช้ได้หลายปีมือสองอะไรเงี้ยคือ หาซื้อก็จะเจอแต่เครื่องดีๆนะคะ ยังไงก็ มาบอกแล้วนะคะว่าหาเครื่องที่ไหนซื้อที่ไหนซื้อใน Marketplace ใน Facebook นะคะ ก็จะมีพวก เจ้าของที่เขาเอาลงขายอย่างเช่นบางคนอ่ะ เขาใช้8พัทเนี่ยหลายปีเขาเปลี่ยนแบตเตอรี่เนี่ยเขาไม่ได้เปลี่ยนกิ๊กก๊อกนะเขาเปลี่ยน แท้ศูนย์เลยอะไรเงี้ยเขาก็จะมาลงขายแบบ เออมันนานแล้วอยากได้15บ้างอะไรเงี้ยเขาก็จะมาลงขายเจ้าของขายเองนะคะ อุปกรณ์ครบกล่องเครื่องเดิมๆเคยเปลี่ยนแบตแท้จากศูนย์แล้วอะไรเงี้ยพวกแบบนี้คือน่าซื้อหมดนะคะเราก็ เนี่ยดูจากรูปถ่ายที่มันชัดๆคมๆอ่ะคือมันไม่ใช่มิจฉาชีพแล้วอย่าไปเอาอันถูกเกินนะถูกเกินแล้วรูปภาพแตกๆนะคือพวกโจรนะคะ ไม่ต้องไปโอนก่อนเนาะนี่อันนี้คือสวยมากเลยอะ นานรับสมุทรปราการแบต81เนี่ย มีรอยเคสกัดอย่างนั้นอย่างนี้เขาจะบอกหมดนะคะ ถ้าแบบนี้คือเขาจริงใจเขาขายแบบจริงใจเนี่ยมันไม่ได้น่าเกลียดนะ สวยมากความจุ256เลยเห็นไหมสีขาวด้วย ค่ะหาเครื่องประมาณนี้เนาะใครอยากได้อะไรในนี้มีหมดจะซื้อบ้านซื้อรถจะเช่าคอนโดเช่าห้องพักในนี้มีหมด พิมพ์ไปเลยค่ะ Marketplace Facebook แล้วก็พิมพ์ค้นหาเลยมันมีหมดทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆนะคะดูให้เป็นแล้วก็ ไม่จำเป็นอย่า โอนก่อนเนาะให้นัดรับนะคะพวก AirPods อะไรเงี้ยมันจะมี ของปลอมเยอะให้ดูดีๆนะคะอย่าง iPhone มันจะเป็นของแท้อยู่แน่นอนแต่ AirPods มันจะดูยากมากนะคะคลิปนี้ก็ มา แชร์ประสบการณ์ละกันว่าเราหาเครื่องจากที่ไหนนะคะ หาในนี้เลยจะเป็นเจ้าของมาเจอกันไหมพี่ที่ McDonald's ที่ Amazon ที่ Starbucks อะไรเงี้ย ก็จะนัดเจอกันเช็คโอเคค่ะโอเคค่ะพี่เดี๋ยวโอนนะคะอะไรเงี้ย ก็จบนะคะก็จะได้เครื่องมาเนาะมาใช้แบบ เก๋ๆถ้าซื้อมือสองเนี่ย เวลาเราขายต่อมันขาดทุนน้อยแน่นอนนะคะถ้าเราไม่ถูกใจเนาะ ยังไงก็แนะนำนะคะ Marketplace มีทุกสิ่งทุกอย่างเนาะให้แต่เราแบบ เนี่ยค้นหาไปเลยในโทรศัพท์ก็มีนะ S10 Plus ที่สวยว่ะอยากได้ <laughs> ซื้อมารีวิวดีไหมคะทุกคน อุ้ยสวยอ่ะไม่เคยใช้รุ่นเนี้ยนะจ้องมานานแล้วนะแต่หาเครื่องดีๆไม่ได้ นี่นะคะก็จะทักไปได้เลยหรือว่าถ้าเราชอบอ่ะ เราบันทึกไว้ก่อน เนาะเดี๋ยวมันหาไม่เจอ บันทึกเสร็จมันก็จะอยู่ในนี้แหละในคำว่าที่บันทึกไว้ เห็นไหมเราบันทึกไว้หมดเลย อันไหนขายแล้วมันก็จะขึ้นสถานะว่าขายแล้ว เห็นไหมเต็มไปหมดเลยที่เราบันทึกไว้นะคะ ก็วันไหนที่เงินเราพร้อมเราก็มาย้อนซื้อได้อันไหนขายแล้วก็หาใหม่ ก็ประมาณนี้นะคะคลิปนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์นะเดี๋ยวอัดแล้วก็ลงเลยเนาะ ง่ายๆฝากดูคลิปด้วยแล้วกันนะคะบ๊ายบายทุกคน